สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้นุชสิพามาเบิ่งดอกฟักทองนะคะ หรือดอกบักอือนะคะ มื้อนี้บานหลายๆ นะคะ ออกดอกพร้อมกัน แมงผึ้งก็เข้ามาตอมหลายๆ นะคะ ข้อดีของเฮาปลูกแบบธรรมชาติ บ่ได้ใส่สารเคมีกำจัดแมลงนะคะ แมลงมันก็จะมาซอยผสมเกสรนะคะ เขามาหาอาหารนะคะ ของเขานะคะ แล้วให้เขานะคะ ให้ธรรมชาติ แล้วธรรมชาติก็จะให้เฮานะคะ ดอกตัวผู้ อันนี้ดอกตัวผู้ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกตัวเมีย ดอกตัวเมียตัวนี้ยังบ่บานนะคะ อันที่บานผสมเกสรไปแล้วก็มีนะคะ ติดลูกแล้วก็มี เดี๋ยวสิแพนไปให้เบิ่งนะคะ ตรงติดลูกนะคะ อยู่ตรงนี้จ้า ถ้าเบิ่งนะ นี่จ้า อันนี้ ลูกนี่เขาติดแล้ว ก็มีอยู่อีกหลายลูกนะคะ ตรงนี้ก็มีอีก นี่ดอกนี้กำลังจะติดนะคะ คาดว่าน่าจะได้ติดแล้วนะคะ ลูกนี้ แต่ว่าเขายังบ่ทันได้สลัดดอกออก มาถึงดอกนี้ก็คือกัน เบิ่งแน่แมงผึ้งก็ อู้ ตอมหลายๆ อยู่ข้างบน ดอกตัวเมียนะคะ ตัวนี้ เห็นบ่คะ ลูกน้อยๆ น้อยๆ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่น้องที่รับชม ถ้าชอบก็กดไลค์ กดซับสไครบ์ได้เลยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ พี่น้องมาทำสวนเกษตรธรรมชาติ สวนครัวหลังบ้านน้อยๆ นำกัน เริ่มจากเล็กๆ ก่อนนะคะ แล้วทุกท่านจะเห็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ